วันนี้วันที่ 23 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2557 น้องขวัญ ตกใจเลยลูก
ตกใจ ความตกใจ
<laughs> ฮะ ไม่เป็นไรหรอก น้องขวัญกับมอมี่แม่กับพ่อมาวัดป่ากุงฮะอันนี้เจดีย์หลวงปู่ เจดีย์กลางน้ำหลวงปู่แต่ก่อนแล้วก็ อันนี้เป็น เจดีย์หลวงปู่ ตรงกลางน้ำ แล้วน้องขวัญมาให้อาหารปลา ปลาลงไปลูก ปู้ เยอะเลย โอ้ โอ้เยอะเลย ปลาดุก มีปลาอะไรบ้างน้องขวัญเอื้องลงไปเลยลูกดึงลงไปเลยลูกมีปลาอะไรบ้างดูดิ ตกใจเอาลงเลยให้ลงไปเลย
อุ้ยปลามีหนวดยาวแล้ว
ปลาดุกปลาดุกปลามีหนวดปลาดุก ปลาดุก โอ้ปลาใน
อะไร
ปลาในปลามีเกล็ด หมดแล้ว ให้อีกไหม
ให้
อยู่ที่รถนะลูก เดี๋ยวต้องกลับไปเอาปะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย